สวัสดีครับ ศูนย์บริการรีโมทกุญแจ Mercedes-Benz นะครับ ซ่อมกุญแจรีโมท ทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับ วันนี้เรามาบริการลูกค้านะครับ นอกสถานที่นะครับ รุ่น อี สองสองศูนย์ นะครับ ตัวนี้ ดับเบิลยู สองหนึ่งหนึ่ง นะครับ ลูกค้าต้องการทำดอกสำรองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นดอกตกน้ำดอกกุญแจเสียนะครับ เราบริการได้นะครับ ตัวนี้ดอกสำรองนะครับ ดอกเก่าก็สามารถใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ นี่ครับ ดอกเก่าใช้งานได้ ดอกใหม่ก็ใช้งานได้นะครับ เรามีเครื่องมือโปรแกรมที่ทันสมัยนะครับ เสียบดอกเข้าไปนะครับ บิดได้นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาทดสอบ นี่นะครับ เรียบร้อยนะครับ กุญแจรีโมททุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับ เลือกใช้บริการได้เลยนะครับ บี เอ็ม ดับเบิลยู Volvo Mercedes-Benz ขอบคุณครับ